ประกอบไปครับ มันมีเจ้าของ ทดสอบการใช้งาน ยิ่งครั้งแรกของปืนตัวนี้ครับ บ่เหลือ อย่างที่ว่าแหละครับถามวิธีเร่งเร่งแนวไหนของผมนี่จะตามมองเป้ายกปืนขึ้นมาผมสัมผัสที่ปลายกระบอก ปลายล่างให้ ให้ตรงเป้าหมายก็คือลั่นไกลครับ สรุปคือ ยิงให้ถูกคือจบครับบ่ต้องไปเร่งครับ เพราะฉะนั้นศูนย์บ่จำเป็น เรียบร้อย